แนะนำการเลือกใช้ปุ๋ยในเครือของจอรคอยให้เหมาะสมกับต้นละกรรมํมต้นไม้นี่ครับผมจัดวิธีการดูแลอยู่ในไม้ประเภทไม้ที่ออกผลอย่างต่อเนื่องคือออกทุกเดือนเลย15วันออกที10วันออกที20วันออกทียกตัวอย่างเช่นพวกมะพร้าวพวกปาล์มน้ำมันพวกอินทผลัมสละละกร,รมกาฟงกาแฟและต้นไม้อื่นที่มันมีวงรอบในการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทุกวันการดูแลไม้พวกนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น2ช่วงด้วยกันคือ ช่วงที่มันยังไม่ออกดอกออกผลกับช่วงที่มันอยู่ในอายุที่ออกดอกออกผลได้แล้วประเด็นที่เพื่อนๆจะถามกันมากเลยครับมันออกดอกทุกวันออกผลทุกวันแบบเนี้ยเรา จำเป็นต้องเน้นบํารุงต้นหรือบํารุงดอกผลก่อนดีต้องทํายังไงดีอันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยซึ่งจริงๆปุ๋ยของจอรนคอยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับนั่นคือปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ําแล้วก็อาหารเสริมต้นไม้เช่นฮิ้วเช่นแอคเมีแล้วจะมี2สูตรใหญ่ๆนะครับนั่นคือบํารุงต้นบํารุงใบบารุงรากอีกสูตรหนึ่งคือบํารุงดอกบารุงผล งั้นเรามาทําความเข้าใจเรื่องปุ๋ยก่อนนะครับปุ๋ยที่ผมอยากจะแนะนําในเคสนี้นะฮะประเภทแรกคือปุ๋ยเม็ดมันจะมีอยู่ทั้งหมด5สูตรด้วยกัน3สูตรแรกเป็นปุย๋ยอินทรีย์เคมีอีก2สูตรคือปุ๋ยอินทรีย์เอาปุย๋ยอินทรีย์เคมีก่อนครับวพามันก็จะมีสูตร JC 633สูตรทองล้น835แล้วก็สูตรมูลขั้งเา633าซึ่งตรงนี้เราเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะ มันคุณภาพเดียวกันหมดเลยค่าอาหารครบ14ค่านอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเลยแต่มันต่างกันตรงที่ออปชั่นเสริมครับคุณสมบัติพิเศษยกตัวอย่างเช่นปุ๋ย j c 6.3 3ตัวนี้เะยวมีซิลิก้าน,นารโนในการเคลือบเม็ดปุ๋ยมันจะมีคุณสมบัติในการ ปรับสภาพดินซักดินครับฆ่าเชื้อโรคในดินลดความเป็นกรดเป็นด่างในดินปรับสภาพดินให้มันเป็นกลางมันก็เลยเหมาะเป็นปุ๋ยตัวแรกที่พี่น้องเกษตรกรควรจะนําไปใช้เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าดินม้านเพื่อนเป็นยังไงมีความเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหนมีเชื้อโรคเชื้อรายเยอะหรือเปล่าก็ใช้ตัวนี้เลยครับปุ๋ยเจสีอมสในการปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินปรับระบบนิเวศก่อนครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือแปลงนั้นมีประวัติในการใช้ปุ๋ยเคมีดิน เป็นกรดชอบมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราควรใช้ตัวนี้ครับประเดิมเรื่องก่อนฮะตัวต่อมาคือทองล้นครับทงองล้น835ลักษณะเด่นของเขาคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกซึ่งตัวนี้มันจะส่งเสริมทําให้ ตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อยในปริมาณที่พอเหมาะพอสมแล้วก็ยังสามารถทําให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานมากขึ้นครับปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานสเสบียงมันก็จะเยอะต้นไม้มันก็จะได้กินสารอาหารอยู่อย่างต่อเนื่องส่วนปุ๋ยมูลทั้งข้าวหกสามพิ่น้องเกษตรกรหลายคนถามผมมามากเลยครับว่ามันต่างกับ J c ส3มยังไงความต่างต่างตรงที่ลักษณะเด่นนี่แหละครับปุ๋ยมูลั้างขาวจะมีอินทรีย์วัตถุเป็นมูลั้างขาวสูงมากมาก แล้วก็มีกรรมฐานสูงเหมาะสําหรับการไล่ศัตรูพืชประเภทหอยครับแล้วอินทรียวัตถุเหล่านี้มันก็จะเป็นอาหารสาหรับจุลินทรีย์ในดินอีกด้วยก็แล้วแต่เพื่อนจะเลือกตัวไหนนะฮะถ้าเกิดอยากให้ผมเลือกให้ก็เดี๋ยวทักมาหลังไหม่แล้วกันว่าควรจะเป็นตัวไหนดีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยใช้ตัวไหนเลยผมแนะนําว่าเป็นปุ C ๋ยเจสีโอมสามประเดิมเรื่องอย่างที่ผมบอกไปครับปรับนะบบนิเวศของต้นไม้ของเพื่อนให้ดีก่อนแล้วรอบต่อไปจะใช้ทองลน้นจะใช้มงควหรือจะใช้เจสีโอมสามต่อเนื่อง ก็แล้วแต่ครับส่วนอีก2สูตรที่เหลือครับมันคือปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรียจะมีอยู่2สูตรด้วยกันนั่นคือทองล้นสีเขียวกับ1อินทรียดินตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์100%นะฮะไม่ใช่อินทรีย์เคมีไม่เหมือนกับปุ๋ยอินรีเคมี3สูตรแรกที่ผมบอกไปคําว่าอินทรีย์เคมีเนี่ยมันเป็นชื่อทางกฎหมายครับเคมีที่อยู่ในปุ๋ยหองจรคอยสกัดมาจากธรรมชาติ1 0 0เนฮะเพราะฉะนั้นจะไร้สารตกค้างแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สบายใจคําว่าเคมีก็อาจจะใช้เป็็็นนนนนปปุ๋ยยอิทรรีี์กได้้เเพาะตัวัวม ออร์แกนิกแบบ100%ตสองตัวนี้คุณภาพเท่ากันครับสำหรับปุ๋ยน้ำฉีดพ่นให้ทางใบเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าจำเป็นไหมจำเป็นครับยิ่งเคสต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยจำเป็นต้องใช้มากๆครับเพราะมันกินปุ๋ยเก่งมันจําเป็นต้องเอาไปเลี้ยงลําต้นเอาไปเลี้ยงลูกเอาไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายการฉีดพ่นปุ๋ยน้ํามันคือการย่นย่อระยะทางครับถ้าเกิดเราหว่านแต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ยกว่ามันจะดูดซึมกว่ามันจะผ่านอุปสรรคต่างๆนานา,นาจนเข้าไปสู่ท่อน้ําเลี้ยงจนเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบเนี่ยมันอุปส เเพื่อการตัดอุปสรรคเหล่านี้ทิ้งใช้วิธีการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบครับเหมือนกับส่งอาหารแบบ ดีลิเวอรี่ถึงบ้านเลยครับฉีดพ่นปุ๊บเข้าใต้ใบดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเลยไม่ต้องรอการดูดซึมใดใดทั้งสิ้นฉีดพ่นให้ต้นไม้ได้ใช้ก่อนฮะช่วงเวลาที่ต้นไม้กาลังใช้อยู่เนี่ยช่วงเวลานั้นมันก็พยายามดูดซึมขึ้นมาครับธาตุอาหารที่ได้จากรากมันก็ถึงใบพอดีครับต้นไม้ก็จะมีธาตุอาหารได้กินอย่างพอเหมาะพอสมอย่างต่อเนื่องนั่นเองทําให้ต้นไม้เห็นผลไวครับซึ่งปุ๋ยน้ำเนี่ยมันขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีอย่างที่ผมบอกไปครับเคมีนี้สกัดมาจากธรรมชาาาตติทีี่่่มมันนนน้้องขึปุ๋ยเเคก็พระวใวใส มของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันไม่มีอินทรีย์วัตถุครับมันก็เลยไปขึ้นเป็นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้เป็นเคมีแต่เป็นเคมีที่สกัดมาจากธรรมชาติ100%ยเปอร์ไรสารตกค้างครับมันก็จะมีสองสูตรด้วยกันครับสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นก็คือปุ๋ยน้ำ3-0-1ครับสีเขียวซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบ14ธาตุอาหารครับโดยเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีบำรุงโตครับเขียวทนเขียวนานถ้าจะให้ดีมากขึ้นนะครับควรจะผสมใช้ควบคู่กับฮิ้วก็จะดีมากเเลยตัววิ้จะป็น ตโตสารฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บผสมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพน้ําให้มันละเอียดมากขึ้นแล้วก็ช่วยเคลือบลําต้นครับทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นป้องกันเชื้อโรคเชื้อราดักจับเชื้อโรคเชื้อราแล้วยังเป็นสารจับใบให้กับต้นไม้ได้ด้วยตัวนี้แหละเป็นอาหารเสริมสำหรับต้นไม้มันก็จะมี2ส,สูตรครับ หิวหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุกไม้ขนาดเล็กเพราะมันจะเน้นทําให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งส่วนหิ้วสองครับสำหรับไม้ยืนต้นไม้ขนาดใหญ่เพราะมันจะเน้นเรื่องของการดักจับเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็จะมีตัวเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นคือแอคมีเป็นสมุนไพรเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราตัวหิ้วเป็นตัวจับตัวแอคมี่เป็นตัวจัดการครับจัดการเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณล,ลำต้นและบริเวณใบถ้าเป็นบริเวณพื้นเนี่ยใช้เจสิลผสมสามแอคเมีเนี่ยใช้ไม่มากครับผสมฉีดพ่นเดือนละหนึ่ ติดเชื้อโรคเชื้อราแล้วเนี่ย อันนี้ฉีดพ่นไปเลยครับวันเว้นวันวันเว้นวันครับประมาณอาทิตย์หนึ่งจนกว่าจะหายและถ้าอยากให้ต้นไม้เราโตมากขึ้นกว่านี้อย่างสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ผมแนะนาอีกตัวหนึ่งครับนั่นคือพลาสวันพลาสวันเนี่ยมันคือกรดอะมิโน,โนครับพอเราฉีดพ่นไปปุ๊บกรดอะมิโนนี้มันจะดูดซึมแล้วใช้ได้ทันทีเลยครับโดยที่ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงต้นไม้ในพาเวลามันกินธาตุอาหารปุ๊บมันก็จะเอาไปเก็บไว้เป็นแป้งรอสังเคราะห์แสงปรุงแป้งนี้ให้กลายมาเป็นน้ําตาลปรุงน้ําตาลให้กลายมาเป็นกดนนรด รอปรุงอาหารครับฉีดพ่นต้นไม้นําไปใช้ได้ทันทีเลยถือว่าเป็นปุ๋ยก๊อกแรกสาหรับต้นไม้เอาไปใช้ก่อนเลยครับช่วงเวลาที่ต้นไม้ใช้ธาตุอาหารในปุ๋ยน้ําที่กักเก็บไว้ใต้ใบมันก็เริ่มถูกปรุงไปเป็นกรดอะมิโนเป็นปุ๋ยก๊อก2ครับและช่วงเวลาปรุงอาหารนี้ธาตุอาหารที่มาจากดินมันก็ขึ้นถึงใต้ใบพอดีกลายเป็นปุ๋ยก๊อก3นั่นเองจนคอยมีปุ๋ยแบบ3ก๊อกแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณจํากัดเราอาจจะใช้แค่ปุ๋ยก๊อก2ปุ๋ยก๊อก3ก็ได้ไม่ต้องใช้ปุ๋ย ก็แรกก็ได้อันนี้แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วเติบโตวไวก็ควรจะใช้พวบคู่กับ p l u สด้วยฮะอีกสูตรหนึ่งคือสูตรบำรุงดอกผลก็จะคล้ายๆกับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นแหละแต่กลับกันครับเปลี่ยนจาก301เป็น F ตัว F ัคือธาตุอาหารครบ14บ่ธาตุอาหารเหมือนกันครับโดยเน้นแคลเซียมโบรอนส่วนหิ้วใช้เหมือนเดิมแอคมี่ใช้เหมือนเดิมถ้าเกิดอยากจะเพิ่มการบำรุงให้มันมากขึ้น มีปุ๋ยกอก1ก๊อกอก๊อก3ครบก็จะต้องเพิ่มพลัสทูอีกขวดหนึ่งด้วยครับพลัสทูเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่มันจะเน้นเรื่องของการบำรุงดอกบำรุงผลโดยเฉพาะอันเนี้ยคือปุ๋ยของจอร์นคอยมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะซึ่งปุ๋ยน้ำทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับสามารถผสมรวมใช้ได้ในคราวเดียวกันได้เลยนะฮะใส่ฮิวลงไปก่อนแล้วค่อยใส่อย่างอื่นตามแต่ไม่ควรจะใส่ผสมรวมกับพวกสารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่า,มาแมลงหรือปุ๋ยเคมียี่ห้ออื่นเพราะว่าผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างผมเคยมีประสบการณ์ว่า ใช้ร่วมกับสิ่งเหล่านี้แล้วมันกลายเป็นเมือกครับแล้วก็ไม่ควรผสมกับพวกเชื้อจุลินทรีย์ครับบิวเรียเมทาไลเซียมไตโคเดอร์มาหรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเพราะตัวหิ้วมันจะดักจับพวกเชื้อพวกนี้หมดเลยดังนั้นไม่ควรจะผสมรวมกันครับทีนี้มันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้ปุ๋ยของเพื่อนละครับว่าเพื่อนๆมีวัตถุประสงค์อย่างไงซึ่งมาประเภทนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็น2ช่วงอายุด้วยกันคือช่วงบำรุงการเจริญเติบโตคือวัยกำลังโตตั้งแต่เล็กๆจนถึงโตกับอีกช่วงคืออช่่วงเเกก็บผผลัันนนนี้้มมไรูห ตอนนี้ต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไหนเอาอย่างนี้แล้วกัน ผมจะเล่าวิธีการใช้ตั้งแต่ต้นทางจนจบเลยดีกว่าครบวงจรเลยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับผมแค่รวบรวมตามสถิติที่เกิดจากประสบการณ์ตัวผมเองและลูกค้าหลายๆท่านที่เคยใช้ตามสูตรผมแล้วเกิดความประทับใจแต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมแนะนําเรื่องของวิธีการใช้ปุ๋ยในเครื่องจอนคอยเท่านั้นส่วนเทคนิคอื่นๆวิธีการต่างๆตามทฤษฎีตามภูมิปัญญาชาวบ้านตามปรากันเกษตรผมจะ ไม่แตะนะฮะเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆเ,เก่งมากกว่าผมอยู่แล้วครับงั้นเราเริ่มมาตั้งแต่การเริ่มเตรียมดินเตรียมความพร้อมในการลงต้นกล้าก่อนเลยครับในเรื่องของการเตรียมบินนะครับหลังจากที่เราขุดหลุมเพื่อจะมาร์กจุดแล้วว่าเราจะลงตรงไหนเนี่ยขุดหลุมเสร็จปุ๊บเราเอาปุ๋ยเม็ดเจซิวอมสามครับลงไปเลยครับ2กํกำมือผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันกับดินที่อยู่ในหลุมนั้นแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ15วันถึง30วันนะฮะเพื่อให้ปุ๋ยของเราเนี่ย ปรับสภาพดินก่อนครับช่วงเวลานั้นเราอาจจะใช้ปุ๋ยเม็ดเนี่ยไปหยอดในถุงเพาะชำก็ได้นะครับประมาณ2-3เม็ดต่อ1ถุงปล่อยทิ้งไว้เลยครับส5-30บวันหลังจากนั้นเมื่อเราจะเอามาลงแล้วเราจะอาลองก้นหลุมผมแนะนําว่าควรจะลองก้นหลุมด้วยดินเกษตรครับที่ไปซื้อตามร้านขายดินทั่วไปเอามาคลุกเขาเลยครับไม่ต้องไปใช้สารเคมีอะไรเอามาลองก้นหลุมไม่จําเป็นครับเราคลุกเขาตรงนั้นแหละฮะแล้วก็ลงต้นไม้ได้เลยพอลงต้นไม้เสร็จฝังกรอบเสร็จแล้วปุ๊บใช้ปุ๋ย เจสวอมสเนี่ยหวานลงไปอีก1กึ่กำมือแค่นี้ก็ปิดงานแล้วครับหลังจากนั้นเพื<ๆ>่อนๆอาจจะดูแลด้วยปุ๋ยน้ําก็ได้นะฮะสูตรหนึ่งเลยครับบำรุงต้นบํารุงใบบารุงราก JC301 พัดวันฮิวแล้วก็แอคเนเดือนละ1ครั้งอาจจะฉีดพ่นสัก7วันครั้ง15วันครั้งหรือ30วันครั้งได้หมดครับส่วนปุ๋ยเม็ดครับตามตารางเลยฮะเพื่อนๆอาจจะหวานเดือนละครั้งหรือ3เดือนครั้งหรือ6เดือนครั้งได้หมดครับจะใช้ปุ๋ยตัวไหนก็ได้แล้วสามารถที่จะใช้ได้ทุกช่วงเวลา ของต้้นไมเลยครับต่างกันตรงที่อายุครับอายุที่แตกต่างกันไปปริมาณการใช้ก็จะแตกต่างกันพอมันถึงช่วงวัยที่มันออกดอกออกผลแล้วมันจะออกอยู่เรื่อยๆใช่ไหมทั้งเดือนเนี่ยมันอวอกนวนวนไปเรื่อยผมแนะนำครับว่าปุ๋ยเม็ดเนี่ยใช้เหมือนเดิมเลยใส่เหมือนเดิมส่วนปุ๋ยน้ําต้องสลับสูตรกันฉีดครับรอบนี้ใช้สูตรบํารุงต้นบํารุงใบบํารุงราก อีกรอบหนึ่งใช้สูตรบำรุงดอกบำรุงผลสลับกันฉีดครับสลับกันฉีดแบบนี้เป็นต้นซึ่งต้นไม้ประเภทนี้นะครับเขาจะเน้นกินปุ๋ยทางรากมากกว่าแต่ปุ๋ยน้ําก็จําเป็นเช่นเดียวกันให้สลับกันฉีดแบบนี้เพื่อบำรุงทั้งต้นและบำรุงทั้งดอกผลถ้าเกิดถึงช่วงฤดูการขาดคอขึ้นมาปุ๊บให้เราเน้นฉีดพ่นปุ๋ยน้ําสูตรหนึ่งครับสามศูนย์หนึ่งพารวันฮิวหนึ่งแอคมีเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่มีปัญหาว่าเฮ้ยมันไม่ออกดอกออกผลเลยทำยังไงดีลิดกิ่ง ล้านใบครับกระตุ้นให้เขาออกใบใหม่ออกมามันจะส่งเสริมทําให้การออกดอกออกผลเนี่ยมันจะเยอะมากขึ้นกว่าเดิมในฤด,ดูการต่อไปครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมมากไปกว่านี้นะครับก็เข้ามาชมศึกษาข้อมูลได้ด้วยตนเองนะฮะในเว็บไซต์บ u ล i n o n l i n e .org ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยในนั้นผมได้รวบรวมทั้งองค์ความรู้เทคนิคต่างๆและรีวิวจากผู้ใช้ปุ๋ยในเครือของจอนคอยผมได้รวบรวมไว้ในเว็บไซต์นี้แล้วครับสรุปนะครับการเลือกใช้ปุ๋ยของจอนคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของ เพื่อนนไม่ว่าต้นไม้นี้จะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตามเราก็สามารถใช้ปุย๋ยหวงจอนคอยได้เสมอครับไม่ต้องเปลี่ยนสูตรก็ได้เพราะมันครบจบในสูตรเดียวอยู่แล้วมันมีท่านอาหารครบ14ธท่านอาหารครับเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยนเปรียบเสม,มือนคนเราครับจะวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยกลางคนหรือวัยชราจะเป็นฝรั่งจะเป็นคนไทยจะเป็นคนแอฟริกาหรือคนยุโรปก,ก็จําเป็นต้องกินอาหารให้ครบ5้าหมู่เหมือนกันต้นไม้ก็เช่นเดียวกันครับปุย๋ยหวงจอนคอยมีครบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนสูตรละฮะไม่เหมือนกับปุย๋ยตามท้องตลาดที่ต้องเปลี่ยนสูตรเพราะมไ่ ครบ14ทาตนอาหารตามที่ต้นมาต้องการเหมือนกับสูตรนี้ครับซึ่งมันจะเลือกใช้ปุ๋ยเม็ดในสูตรไหนก็นแล้วแต่เพื่อนครับชอบเจสีมสามก็ใช้มูล้างข่าวมสามก็ใช้ทองล้นก็ใช้ได้ผมก็จะยินดีจําหน่ายได้ทุกสูตรครับคุณภาพเท่ากันหมดมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเพื่อนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นฮะว่าปุ๋ยแต่ละสูตรมันมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันไปแต่นั้นย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเ,เ,เคยใช้ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือเพิ่งเริ่มใช การปรับโครงสร้างดินซะก่อนหลังจากนั้นค่อยเลือกเป็นปุ๋ยที่เพื่อนๆชอบใจเลยครับแล้วการบำรุงต้นไม้ของเพื่อนมันจะมีพื้นฐานที่ดีเติบโตได้ไวแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวส่วนปุ๋ยน้ําก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับเพื่อนจะเน,น้นอะไรถ้าเน้นบำรุงต้นก็ใช้สูตรนี้ถ้าช่วงนี้อยากจะบำรุงดอกให้เกิดดอกผลก็ใช้สูตรนี้ต้นไม้ที่เราเก็บเกี่ยวหัวมันเป็นการบำรุงต้นบำรุงรากก็ใช้สูตรสีเขียวแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นดอกเห็นผลก็ใช้สูตรนี้ครับปุ๋ยน้ำเนี่ย สับแค่2อย่างครับไม่3 0มก็ F อฟพัดไม่พัดวันก็พัดถูส่วนฮิวส่วนแอคเมใช้เหมือนเดิมเลยครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการ ในการเลือกใช้ปุ๋ยของจอร์นคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนๆล้ครับสำหรับปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ํายิ่งเราใส่บ่อยผลผลิตของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นตน้นไม้มันก็จะมีอาหารได้กินอย่างต่อเนื่องต่อไปไม่รู้จบนั่นเองสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าปุ๋ยของจอร์นคอยทุกตัวไม่ได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มากขึ้นแต่คนที่เคยมีประสบการณ์ใช้แล้วผลผลิตดีมันเกิดจากที่ว่าต้นไม้เขาสมบูรณ์ปุ๋ยของจอห์นคอยทําหน้าที่ในการทําให้ต้น ของเพื่อน สมบูรณ์แข็งแรงตามธรรมชาติของเขาให้มากที่สุดเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ต้นไม้เนี่ยได้เติบโตได้ยอย่างสูงสุดเมื่อต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงมันก็จะผลิตผลผลิตของเราให้ได้มากขึ้นแต่มันจะมากหรือจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของต้นไม้ของเราด้วยนะฮะปุ๋ยของจอรนคอยนี้จะช่วยทําให้ต้นไม้มีศักยภาพที่มากขึ้นตามที่มันควรจะเป็นตามธรรมชาติถ้าเกิดเพื่อนๆใช้อย่างต่อเนื่องผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนฮะส่วนจะมากหรือจะน้อยขนาดไหน ก็ขึ้นอยู่กับพันพุ์พืชของเพื่อนลมฟ้าอากาศระบบนิเวศและอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพของต้นไม้ให้เติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรงครับท,ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะจนกว่าเพื่อนๆจะได้ลองใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองและเพื่อนๆจะเห็นผลที่ชัดเจนเพราะต้นไม้ไม่เคยโกหกเราครับถ้าปุ๋ยดีเดี๋ยวต้นไม้จะให้ผลผลิตเรา ที่ดีมากขึ้นต้นไม้เขาไม่โกหกเราอยู่แล้วไม่ต้องเชื่อผมครับแต่อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กับตัวเองดูครับทดลองดูว่าปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ย มันดียังไงสำหรับตัวผมเองผมได้ประสบการณ์แล้วผมถึงบอกได้เต็มปากว่าปุ๋ยของจอรคอยเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพและผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ครับเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้เล่าแบบคร่าวๆไม่ได้เจาะจงเป็นพิเศษพูดในประสบการณ์ที่บบทั่วทั่วไปถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยพิเศษเพิ่มเติมหรือมีประเด็นนอกเหนือจากที่ผมได้พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ติดต่อผมได้เลยครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้และผมหวังว่าปุ๋ยของจอรคอยและตัวผมจะมี โอกาสได้ช่วยให้ผลผลิตของเพื่อนดีมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนนะครับสวัสดีครับ